สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัพเดทแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าแม่บ้านเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ ก็เลยอาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่บ้านก็กำลังฝนตกด้วยก็ ประมาณนี้ค่ะ ไปดูแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมกันนะคะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ rate ราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ เอาละค่ะเนื้อหาหลัก อาโทรักซิออน โอเจเคีย เอ่อ ปาร์ตี้แบบกว่าละห้าคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะรวมตีกันไปลงก็ลุยเลยค่ะ แล้วมาสอนแม่บ้านด้วย <laughs> ส่วนแม่บ้านจะลงไหมอันนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังชวนคนในตี้อยู่ก็ตีสารดำปะเออแบบปาร์ตี้นี่แหละ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเกิดว่างก็น่าจะไปลงนะคะ ถ้าได้ลงก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกทีนึงนะ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน อืมซึ่ง เออเขาบอกว่าการต่อสู้กับบอสสุดท้ายของ โอ เจ เค ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบที่ลดขั้นตอนการรับไอเทมเพื่อเข้าไป ก็คือเข้าไปแล้วเหมือนจะไปเจอบอสได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งเก็บนู่นเก็บนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เลยสนใจนะคะ ว่า เอ้ย ลงเพิ่มเป็น อ่ะ อีกอันหนึ่งดีไหม แล้วก็เอาของรางวัลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องดูก่อนว่าไม่รู้ว่ามันจะยากแค่ไหนนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่า เอ่อ ค่าพลังโจมตีและ ดี พี ที่แนะนำนั่นก็คือถ้าเป็นแบบธรรมดานะคะ ก็คือพลังโจมตีอยู่ที่ สามร้อย พลังป้องกันอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นระดับความยากหรือเอเวียนะคะ ก็คือ สามร้อยสามสิบ แล้วก็ ดี พี สี่ร้อยยี่สิบ นั่นเอง อืม คือมันจะมี quest เป็น quest รายสัปดาห์นะคะ โดยรับได้สูงสุดสัปดาห์ละสองครั้งเนาะ ก็คือสามารถเอาตัวหลักแล้วก็ตัวโคอย่างเงี้ยลงได้นะคะ โดยประมาณนี้ อืม อ่ะ ต่อไปนะ quest มันจะ reset ทุกๆวันพฤหัสนะคะ ตอนเที่ยงคืนเด้อ เอ่อ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ก็วันนี้มันฝนตกนะคะ ฝนตกพอดีเลย ก็อาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะ หรือไม่นิดก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องอาชีพนะคะ วันนี้อาวุธหลักและสืบทอดพลังของ Warrior นะคะ มีการปรับ nerf ลงนิดนึงนะคะ เนื่องจากอาจจะตีแรงเกินไปนิดนึง ต่อไปเป็น Ranger นะคะ เราได้ทำการปรับปรุง Ranger ปลุกพลังเพื่อลดความซับซ้อนของโครงสร้างการใช้ทักษะ ทำให้สามารถควบคุมตัวละครได้ง่ายขึ้น โดยได้จากการรวม buff และ debuff ที่แยกอยู่ในหลายทักษะเข้าด้วยกันนะคะ และเปลี่ยนวิธีการควบคุมคีย์และการเชื่อมโยงทักษะให้มีการสอดคล้องกันมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงวิธีการเชื่อมโยงทักษะที่นอกเหนือจาก combo ที่กำหนดไว้เฉพาะสำหรับ Ranger ปลุกพลังนะคะ เพื่อให้ผู้เล่นทุกท่านสามารถปรับตัวเข้ากับรูปแบบการเล่นที่เป็นการเชื่อมโยงทักษะอย่างรวดเร็วและทำ combo ได้สะดวกกว่าเดิม ถ้าพูดง่ายๆก็คือปรับ Ranger Awake ให้เล่นง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นไงใครเป็น Ranger Awake ก็มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็ปรับให้ตีแรงขึ้นด้วยนะคะ ในหลาย ๆ skill เนาะก็จะตีมอมแรงขึ้นนะคะ แล้วก็แบบว่าทักษะคือปรับเยอะมาก Ranger Awake นี่คือแทบจะเหมือนปรับทั้งรุ่นเลยมั้งนี่คล้ายๆประมาณนั้น เอ้ย อันนี้มันมี เอ่อ แล้วก็มันมีอาวุธหลักกับสืบทอดพลังด้วยนะคะ ที่ปรับตีมอมแรงขึ้นรวมถึงปลุกพลังด้วยนะคะ ก็จะยาวเหยียดนิดนึง ส่วนต่อไปเป็น Sorcerer นะคะ จะเป็นอาวุธหลักแล้วก็สืบทอดพลังนะคะ ที่ได้รับการ เอ่อให้ง่ายๆคือโดน nerf ลงมานิดนึงนะคะ อาจจะแบบตีแรงเกินไปอะไรเงี้ย แต่ว่า nerf ลงมาไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ เปอร์เซ็นต์การตีคือน้อยลงไปนิดเดียว ส่วน Archer ก็โดนเหมือนกันนะคะ จะเป็นอาวุธหลักแล้วก็ปลดทักษะเนาะ ก็โดนปรับให้ตีเบาลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งแม่บ้านมีเพื่อนที่ main Ranger เอ้ยไม่ใช่ Ranger เอ่อ Archer อยู่เขาก็บอกอยู่เหมือนกันว่าเออฟาร์มเร็วขึ้นมากนะคะ อย่างเห็นได้ชัด ก็ไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่ ถ้าจะโดนปรับลดลงไปนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะ Assassin Assassin สืบทอดนะคะ เอ่อ จี เอ็ม บอกว่าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มีความสอดคล้องกับแนวคิด เอ่อ ที่เป็นผู้ลอบสังหารที่ใช้การโจมตีอากาศเป็นหลักนะคะ โดยการใช้ผลสลบ อาจจะมีระดับความยากที่มันเพิ่มสูงขึ้น แต่จะสามารถใช้การลอยเพื่อเพิ่มค่าความเสียหายจากบนอากาศได้ บลาบลาบลานอกจากนี้ยังเพิ่มการป้องกันพิเศษให้กับทักษะเคลื่อนที่เพื่อความเสถียรและการใช้งานเคลื่อนที่ แต่สำหรับการทักษะโจมตีด้านหน้าของตัวละคร ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นการป้องกันพิเศษ เป็นการป้องกันด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ้า ก็คือถือว่าให้พี่ฮัสซินก็น่าจะดีขึ้นนะ ดีใจด้วยค่ะ เย้อันนี้ฮัสซินฮัสซินเอ่อสืบทอดนะคะ ก็ตีมอมแรงขึ้นด้วย โอเคจะเป็นประมาณนี้ <laughs> ต่อไปนะคะ น้องชายแล้วก็โนวานะคะ เอ่อทักษะซ่อนตัวของชายและทักษะเทพารักษ์เหมันของโนวาเนี่ย มันมีผลในการป้องกันจากการโจมตีภายนอกมากๆนะคะ ที่ซึ่งเป็นผลในสงครามฐานและครอบครองอะแหละ เออ โดยมันมีคนเอาไปใช้ประโยชน์อะไรประมาณนี้ อ่า มันก็เป็นเหมือนกลยุทธ์หนึ่งนะคะ ถ้าพูดตรงก็เลยโดน nerf ไปเลย <laughs> ง่ายๆ โดน nerf ลงไปนี่แค่อะไรประมาณนี้ อืม ก็ทักษะสองอันนี้ของชายแล้วก็ของโนวาก็คือจะยังคงอยู่นะคะ แต่มีการปรับปรุงนิดนึงก็ต้องปรับตัวนะคะ ก็ต้องปรับตัวกันอะไรง่ายๆ อืม เหมือนมันจะไม่เป็น iframe นะคะ มันจะกลายเป็น sup arm แทนนะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เท่าที่ดูนะคะ ถ้าบอกตรงไหนผิดไปต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ส่วนพิเศษปลุกพลังมีแก้อะไรนิดนึงสอง skill นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สนามรบแดง สนามรบแดงนะคะ มีการปรับปรุงใหม่ ก็เลย เอ่อ ปรับเปลี่ยนเรื่องระบบจับคู่นะคะ เอ่อ ปรับเปลี่ยนระบบการจับคู่ใหม่นะคะแล้วก็ เพิ่มของรางวัลด้วยอันนี้ดีงามมากๆคือน่าเข้าไปเล่นสุดๆเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหนีออกมาหรืออะไรเงี้ยเราจะโดนลงโทษด้วยนะจ๊ะก็มีละเจ็ดระดับนะคะถ้าโดนลงโทษสูงสุดก็โดนไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคปรับเปลี่ยนระยะเวลาการดำเนินสนามรบแดงนะคะเหลือสิบห้านาทีจากยี่สิบนาทีเอ่อ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นได้รับ หลักฐานในสนามรบยี่สิบห้าอันเมื่อแพ้ได้สิบอันนะคะ ปรับเปลี่ยนจำนวนผู้เข้าร่วมเป็นสี่สิบคนนะคะจากหกสิบคน เอ่อ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรายการแรกเป็นไอเทมนะคะซึ่งก็มีพวกแหวนเดโบสร้อยเดโบเข็มขัดเดโบต่างหูเดโบข้างในด้วยประดับเดโบแลกได้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะซึ่งดีมาก โอ้จริงๆน่าสนใจนะแล้วก็มีสามารถมีสิ่งที่แลกได้ระยะยาวก็คือแบบทองแท่งอะไรพวกเนี้ยเออ อู้ น่าสนใจน่าสนใจน่าลงไปกิ้งเหมือนกันอะลงไปกิ้งกิ้งได้ไหม <laughs> ลงไปกิ้งกิ้ง ต่อไปนะคะลีกกิลนะคะลีกกิลซีซั่นล่าสุดเนี่ยจบไปตอนเดือนพฤเอ่อพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะก็ได้มีการเอากลับไปปรับปรุงมาใหม่แล้วก็มาเปิดซีซั่นใหม่ให้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนให้มีการสร้างกลุ่มจับคู่ทั้งหมดสามกลุ่มนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นเทพพิทักษ์กิลกองกำลังพิทักษ์ที่หนึ่งกองกำลังพิทักษ์ที่สองคืออะไรอ่ะ <laughs> อ่ะเพิ่มกติกาที่สามารถจับคู่ลีกิวได้นะคะก็คือเทพพิทักษ์กิวสามารถสมัครได้เมื่อมีจำนวนผู้ดีเชื่อมต่อเจ็ดคนขึ้นไปนะคะอ๋ออย่างนี้คือแบ่งเป็นสามกลุ่มแบบนี้ทุกคนเทพพิทักษ์กิวก็คือถ้ามีคนเจ็ดคนขึ้นไปเนี่ยก็ไปลงได้นะคะเอ่อกองกำลังพิทักษ์ที่สองก็คือจะต้องมีผู้เชื่อมต่อกิวทั้งหมดสิบสี่คนขึ้นไป ส่วนกองกำลังกองกำลังพิทักษ์ที่สองนะคะจะเป็นยี่สิบเอ็ดคนขึ้นไปนะคะ ก็น่าจะแบ่งตามถ้าพูดง่ายๆก็คือแบ่งตามจำนวนคนเล่นนั่นแหละอะไรประมาณนี้ก็คือเจ็ดคนสิบสี่คนยี่สิบเอ็ดคนโดยประมาณนี้นะคะเท่าที่ดูนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนของรางวัลตามผลการแข่งขันด้วยนะคะคือปรับของรางวัลให้ดีขึ้นนะทุกคนถ้าเกิดชนะนะคะได้ทองแท่ง หนึ่งพันสี่ ห้าอันเลยแล้วก็ได้รับน้ำหอมในนู่นนี่นั่นโอ้ไม่รู้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็เราถ้าเกิดแพ้นะคะก็ได้ทองแท่ง หนึ่งพันสี่ สองอันนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็เออน่าสนใจนะอืม ส่วนรางวัลที่จะมอบตามอันดับสุดท้ายของลีกกิวนะคะจะมีการเปิดเผยในภายหลังนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแม่บ้านขอดูตรวจสอบข้อบังคับหน่อยปุ๊บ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 อันนี้ถ้าใครอยากจะรู้แบบว่าเออเขาเรียกว่าไงอยากจะดูแบบเต็มๆอ่ะให้มาลองดู ข้อบังคับลีกกิวได้นะคะมันจะเยอะหน่อย อ่ะต่อไปนะคะเซิร์ฟเวอร์ hardcore เพิ่ม ยู ไอ เอออันดับรวมในเซิร์ฟเวอร์ hardcore นะคะ แล้วก็มีนักรบปริศนาใหม่ที่จะมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ hardcore ด้วยนะคะปรับเปลี่ยนของเฉลยที่รับจากการกำจัดบอสเลเทนและพูทูรุมจ้า โอเค ก็มีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ hardcore มากขึ้นนะคะ เอ่อ รายการของแลกเปลี่ยนใหม่นะคะ เพิ่มทองแท่งเข้าไปอีก จุกๆกันไปเลย อืมหือ เอ่อ เมื่ออันนี้อะไรเนี่ย เมื่อใกล้จะถึงวันที่หนึ่งเมษายนมีรายงานจากนักผจญภัยในโลกบริษัทเข้ามาอย่างต่อเนื่องว่ามีการค้นพบไอเทมแปลกประหลาด เอ๊ะ อะไรยังไง อันนี้คืออะไรอะติดใจมากเลยคืออะไรอะมาทิ้งทวนอะไรไว้เนี่ย อันนี้คือของเซิร์ฟเวอร์ hardcore หรอหรืออะไร อะไรคะ มันคืออะไร เนี่ยเจอเพอร์บิทมันชอบทำชอบแข้งเราอย่างเงี้ย อ่ะต่อไปนะคะ ภารกิจกิลค่ะ ภารกิจกิลปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้อ่านของที่เพอร์บิทเขียนสรุปย่อไว้ให้เลยแล้วกันนะ จะได้เข้าใจตรงกัน ต่อไปภารกิจกิลนะคะ มีการปรับปรุงมานะ อ่า แล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะรับได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์อีกต่อไปแล้ว สามารถตรวจสอบบันทึกการรับและเสร็จสิ้นภารกิจกิลเพื่อให้สามารถจัดการกิลได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น เมื่อสำเร็จภารกิจกิลประเภทตกปลาทำอาหารแปรธาตุและระยะเวลาที่เหลือจะหยุดเดินทำให้ดำเนินการได้อย่างสบายใจมากขึ้น ภารกิจกวาดล้างที่เคยแบ่งตามพื้นที่ล่าถูกเปลี่ยนเป็นกำจัด monster ทั้งหมด และไอเทมบางชนิดอย่างเช่นไม้ซุ่งแร่ที่มีความเฉพาะก็ถูกเปลี่ยนเป็นไอเทมรวมเช่นไม้ซุ่งหินหยาบเพื่อให้เข้าร่วมภารกิจกิลได้ง่ายขึ้นนะคะ สรุปรวมง่ายๆคือทุกอย่างไม่กำหนดเฉพาะตายตัวแล้วก็คือปรับเป็นแบบว่าเออให้มันเป็นแบบทั้งหมดอะหรืออะไรที่มันหาง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่จำกัดเซิร์ฟไม่นู่นนี่นั่นแล้วก็ถ้าเกิดทำเสร็จปุ๊บเวลาหยุดเดินเลยนะคะไม่ต้องมาห่วงกันว่าอุ้ยเวลาจะหมดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเสร็จปุ๊บก็คือหยุดเดินแล้วก็สามารถรับได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ได้ดีงามมากๆเลยสุดยอด แล้วก็ลบระยะเวลารอภารกิจกิลด้วยนะคะก็คือทำเสร็จปุ๊บทำใหม่ได้เลยไม่ต้องรอกันอีกต่อไปแล้วประมาณนี้อืม ส่วนภารกิจกิลทั้งหมดสามารถได้รับจนถึงระบาเอ่อภารกิจกิลปัจจุบันนะคะก็คือถ้าเกิดเป็นกิลขนาดใหญ่พิเศษนะคะเออโอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคสรุปก็คือตอนนี้นะคะกิลขนาดใหญ่พิเศษสามารถรับภารกิจได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ส่วนถ้าเป็นกิลขนาดกลางสามารถรับได้จนถึงขนาดกลางเท่านั้นนะคะพูดง่ายๆก็คือสามารถรับได้ตามขนาดของกิลค่ะถ้าอย่างกิลแม่บ้านอย่างเงี้ยเป็นกิลขนาดใหญ่พิเศษก็คือรับได้หมดเลยแต่เล็กกลางใหญ่ใส่พิเศษใส่น้ำเอ้ยไม่ใช่กิลขนาดเล็กนะคะก็คือรับได้แค่ถึงขนาดเล็กเท่านั้นส่วนกิลขนาดกลางก็รับได้แค่ถึงขนาดกลางนะคะ คืออันเนี้ยมันเปลี่ยนเพราะว่าสมัยก่อนถ้าพูดง่ายๆคือกิลแม่บ้านอะปกติถ้าจะรับ quest อย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถรับขนาดเล็กได้ต้องรับเฉพาะใหญ่พิเศษเท่านั้นเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือปรับใหม่เป็นแบบนี้แทนนะคะก็คือตามขนาดกิลเลยก็คือคุณขนาดกลางคุณก็รับไปจนถึงตั้งแต่เล็กจนถึงกลางคุณถ้าเป็นคุณเป็นขนาดใหญ่ก็จะแบบรับได้ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบเป็นประมาณนี้แทนซึ่งดีมากๆนะคะ โอเคแล้วก็ปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนใบอัญเชิญบอสกิลนะซึ่งรับแล้วก็คือสามารถเอ่อ แบบเป็นชิ้นส่วนอัญเชิญบอสกิลไปเลยเนาะไม่ต้องมานั่งแยกย่อยกันอีกแล้วนะคะว่าจะเป็นเปอร์ลิตหรืออะไรเงี้ยก็เออก็ดีเหมือนเลือกได้ประมาณนี้ ต่อไปนะคะสงครามฐานและสงครามครอบครองนะคะ เนื่องจากมีการปรับปรุงสมดุลอาชีพบาบาบานะคะก็เลยปรับสมดุลป้อมปราการในสงครามฐานด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เออ ต่อไปรูปปั้นของนางรูปปั้นเออถูกแล้วรูปปั้นของนักผจญภัยนะคะที่เป็นอันดับหนึ่งในเอ่อซีซั่นโซลาไม่ใช่ซีซั่นขอโทษในโซลาเรนะคะได้ถูกนำไปตั้งไว้ที่ศูนย์วิจัยแห่งเกียรติยศนะคะก็คือในสนามรบเออสนามด่วนเออ ไปไปดูตัวเองได้นะคะสำหรับท่านอันดับหนึ่งของแต่ละอาชีพนะคะอยู่ที่สนามดวลนะคะ โอเค ก็มีการปรับปรุงระบบนำทางไปยังตำแหน่งบอสนั้นๆนะคะให้มันตรงมากขึ้น โอเคค่ะจบแล้วสำหรับเพจวันนี้ไปดูกิจกรรมกันค่ะไปเลย กิจกรรมผลสุดท้ายของอาร์โทรักซิออนที่ถูกเปิดเผยในที่สุดนะคะถึงยี่สิบสามเมษายน เอ่อของขวัญสำหรับนักผจญภัยที่ร่วมเดินทางกันมาอย่างยาวนานนะง่ายๆคือของแต่งบ้านนั่นเองสวยมากใครชอบก็เอาไปเลยนะเอาไปแต่งคฤหาสน์กันได้นะคะเป็นเครื่องเรือนคฤหาสน์นะมีทั้งหมดมันเนื่องจากอาร์โทรักซิออนมีสี่อันเนาะก็เลยมีสี่อันเออก็เลยมีสี่อันนะคะอ่าอันแรกนะคะบามาเคียเดอร์อันนี้ก็เป็นชิคาราเคีย แล้วก็โยรุนาเคียนะคะต้องแล้วก็โอเจเคียส่วนตัวชอบของไอ้บ้านชอบงูไงก็ต้องชอบชิราคาราเคียอยู่แล้วนะคะกิจกรรมนี้หมดวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะคะทุกคนมีเวลาหนึ่งเดือนนะคะประมาณหนึ่งเดือน นะคะก็เออเป็นต้องทำ quest รายสัปดาห์อาโทรักซิออนนะคะ เอาง่ายๆเลยเย้ ก็ถ้าคุณก็คือไปลงร้านนั่นแหละแล้วคุณก็จะได้นะคะมันจะเข้ามาอยู่ในตัววายแล้วถ้าอย่างเคยทำไปแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่บ้านไปเช็คอีกที แต่อันนี้อาจจะเป็นอันใหม่ก็ได้เนาะ ลาคนในตีไปลงดีกว่า <laughs> กิจกรรมนะคะกิจกรรมต่อไปลาบินได้นะคะช่วงเวลาที่เดินทางในจินตนาการการความเป็นจริงแล้วถึงสิบเมษายนเด้อเออเป็นกิจกรรมนะคะทุกคนไม่ใช่ถาวรนะคะย้ำก่อนน้องลาจะบินได้แล้ววู้น้องลาทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นลาตัวหนักในระยะเวลากิจกรรมนะคะน้องก็จะบินได้นะคะรานี่ก็มีชายขี่ได้เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าลาตัวอื่นๆอ่ะของอาชีพอื่นน่าจะขี่ได้เหมือนกันไปลองเล่นกันดู <laughs> มันอันมาต้อนรับหนึ่งเอ่อหนึ่งเมษายน April Fool Day นะคะต่อไปกิจกรรมดอกไม้บ้านในฤดูใบไม้ผลิทิวลิปหกสีมาเยือนคฤหาสน์แล้วนะคะถึงสิบเมษายน ลองไปหานักขายทิวลิปสามคนที่ปรากฏตัวขึ้นหน้าคฤหาสน์ดูสิสามารถซื้อทิวลิปหกสีสวยๆได้นะคะในแต่ละชนิดละชนิดละหนึ่งหมื่น silver ซึ่งมันจะมี เอ็น พี ซี มานะคะชื่อลาร่าโนรองแล้วก็เด็กสาวรับใช้วังหลวงนะคะเป็นนักขายกิจกรรมจะอยู่หน้าคฤหาสน์สามที่นะคะก็คือคฤหาสน์สิงโตแผงคอสีฟ้าคฤหาสน์เอ่อชิมพยังจงแล้วก็คายอนลงตรงอะไรไม่รู้ชื่ออ่านยากจริงเอาเป็นว่าคฤหาสน์สามที่อ่ะที่มันมีอยู่ในประเทศรุ่งอรุณสองที่แล้วก็มีตรงข้างๆไฮเดลหนึ่งที่นะคะ เอ่อซื้อทิวลิปหกสีมาปลูกได้นะคะทุกคนดูสวยงามมาก แล้วมันจะเอามาทำอะไรเนี่ยอะ อ่าเนื่องจากตอนนี้มันจะเป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะก็เลยมีดอกทิวลิปเต็มไปหมดเลยนะคะไปถ่ายรูปกันได้ซึ่งใช่เดี๋ยวฉันไปถ่ายรูปนะคะรอก่อนนะเธอบิด <laughs> ต่อไปกิจกรรมเรื่องราวตอนจบของอัทรักซิออนอาวุธชิ้นสุดท้ายปรากฏตัวขึ้นแล้วนะคะถึง ยี่สิบสี่ เมษายน อ่าถ้าเกิดเราง่ายๆก็คือถ้าช่วงนี้ไปทำเอ่อไปรับโค้ดกิจกรรมจากนักสำรวจเอดันด้วยนะคะที่อยู่ห้องหินโบราณแล้วก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มนั่นเองนะคะเอาไปเลยความสะเก็ดเอ้ยเออสะเก็ดความทรงจำหนึ่งร้อยอันแล้วก็หินคอนสองร้อยอันนะคะ แล้วก็ได้กล่องเพิ่มไปอีกนะคะทุกคน ค่ะ จ้ะไปลงก็ได้ <laughs> เออกิจกรรมเนลลี่ที่รักสัตว์มาเยือนหมู่บ้านเวเรียอย่างเซอร์ไพรส์นะคะถึงสิบเมษายน สัตว์เลี้ยงของท่านเท่จริงๆเลยรู้สึกได้ถึงความรักเลยล่ะ อ่าตามหากมีสัตว์เลี้ยงที่อยากตามหาครอบครัวใหม่ให้แล้วก็ไปหาเนลลี่ที่รักสัตว์ได้เลย เออเนลลี่นะคะจะอยู่ตรงข้า คอกม้าประมาณคอกม้าล่างหมู่บ้านเวเรียนะคะทุกคน ซึ่งไปสามารถไปรับไอเทมตามรุ่นของสัตว์เลี้ยงที่มอบให้กับเบลลี่ได้เลยเอ๊ะ ยังไงนะ คือเอาไปแลกอย่างนี้หรอ โอ้ เอาง่ายๆคือถ้าเราเอาเราอะถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สามกับรุ่นที่สี่นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่รวมน้องซูซูนูมังหรือมังกรแดงซุกซนที่ได้จาก quest แลกเปลี่ยนข่าวของกามอสนะคะ เอ่อถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยคือใครมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช้อะรุ่นสามและสี่เท่านั้นนะคะให้เอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยค่ะในกิจกรรมนะฮะ ว้าว เอาไปแลกเสร็จนะคะจะมีของข้างในมาถ้าเป็นน้องรุ่นสามนะคะของข้างในนะคะแลกแล้วแลกเลยนะน้องหายเลยนะอืมของข้างในของกล่องเลือกของขวัญแลกเปลี่ยนรุ่นที่สามนะคะข้างในจะมีหอสารพัดประโยชน์นะคะสิบห้าวันใบเป็นทักษะสัตว์เลี้ยงใบเป็นรูปลักษณะสัตว์เลี้ยงใบเป็นทักษะพาหนะลูกแก้วของ เท อาร์ นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นสี่นะคะข้างในจะมีหินคอนเจ็ดร้อยก้อนความทรงจำของช่างหนึ่งร้อยอันกล่องเลือกเมดหนึ่งตัวใบเป็นทักษะสัตว์เลี้ยงสิบใบแล้วก็แพ็กเกจพอแห่งโอมูลยี่สิบวันอันนี้คือเลือกนะคะรายชื่อเมื่อกี้ที่พูดพูดไปคือเลือกนะคะก็คือเหมือนว่าเราเอาไปแลกเสร็จปุ๊บแล้วก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาอะไร ถามว่าคุ้มไหมก็มองว่าคุ้มอยู่นะ อ่ะทีนี้นะคะมันมีเพิ่มเติมตรงที่ถ้าเราแลกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สี่คุณจะได้รับอุ้งเท้ามาซึ่งเขาตั้งชื่อว่าหลักฐานการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะคะอุ้งเท้าสีชมพูตัวเนี้ย สามารถเอาไปแลกของเพิ่มได้อีกซึ่งหนึ่งตัวก็คือจะได้หนึ่งเหรียญอ่าแล้วก็เหรียญอุ้งเท้าตัวนี้นะคะ เอาไปแลกของได้เออเออหนึ่งเหรียญนะคะใช้แลกหินคอนหนึ่งร้อยอันหรือว่านักเวทก๊อปปี้ได้นะคะนักเวทก๊อปปี้แลกได้สิบครั้งนะคะแล้วก็สองเหรียญแลกกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมได้หนึ่งกล่องอันนี้สำหรับคนที่แบบอยากได้ชุดแฟร์หรือว่าคุณจะเอาไปย่อยก็แล้วแต่แล้วก็มีคูปองลดราคาหมวดสัตว์เลี้ยง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้สองเหรียญกล่องเลือกฉายาสัตว์เลี้ยงนะคะสองโอ้ โอ้ยน่ารัก กล่องเลือกสัตว์ <laughs> กล่องเลือกฉายาสัตว์เลี้ยงนะคะ มีชื่อน่าเอ็นดู เจ้าก้อนขนบล็อกบล็อกเหมียวเหมียวน่ารัก ขอเหมียวเหมียวได้ไหม อุ้ยเจ้าก้อนขนก็ดีอ่ะ ตายแล้วฉันต้องมานั่งแลกอะไรอย่างนี้เหรอ อุ้ยจะน่าสนใจ ฉันมีสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สี่อยู่ปะวะ เหมือนจะมีนะ เหมือนจะมี <laughs> ตัวที่ไม่ได้ใช้ ได้เวลาแปลงเป็นของรางวัลแล้วสินะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา คือแม่บ้านใช้แต่มังกรไง เดี๋ยวแม่บ้านไปคุยก่อน เดี๋ยวแม่บ้านไปคุยก่อน โอเคค่ะ อ่ะ เอาละกิจกรรมนี้ก็ดีนะ ถ้าเกิดแบบอันเนี้ย อันนี้ก็คือค่อนข้างจะเป็นมิตรกับผู้เล่นเก่ามากกว่าผู้เล่นใหม่นะคะ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะยังไม่มีสัตว์เลี้ยง tier สาม tier สี่หรือคุณมีคุณก็น่าจะยังแบบไม่ได้มีแบบ คือคุณน่าจะมีแค่พอใช้อ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือกิจกรรมนี้เป็นการเหมือนโละสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ใช้นะคะ ใครแบบมี tier สาม tier สี่เยอะๆก็แนะนำให้มาแลกเนาะ ดีกว่าเก็บน้องแอ้งแมงไว้แบบนั้นเนาะ ก็เอามาเป็นแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะคะ ก็อันนี้ก็ก็ถือว่าดีนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านขอดูอันนี้เพิ่มเติมแป๊บนึงแม่บ้านเหมือนเห็นอันนี้แป๊บๆอ่ะ อันนี้ เอ่อ กิจกรรมคอสเพลย์วัน April Fool Day อย่างสร้างสรรค์นะคะ ไม่คล้ายตรงไหนนี่เหมือนสุดๆแล้วนะ อยากลองคอสเพลย์หรอ มาลองกันดู กิจกรรมนี้นะคะ เออเขาบอกว่าไม่ว่าจะคอสเพลย์ในเกมหรือชีวิตจริงก็ได้หมดเลย ปลุกพรสวรรค์ของคุณออกมานะคะ กิจกรรมนี้ถึง หก เมษายน เอ่อ ให้เราเลือกเป้าหมายด้านล่างมาหนึ่งอันนะคะ เป็นว่าจะเป็นเผ่าภูเผ่าภูตุ้ย เผ่าพาภูเผ่านาค หรือเผ่ากอบลินนะคะ ก็ เอ่อ <laughs> อะไรคือจาเลตที่กำลังโมโห <laughs> จาเลตที่กำลังโมโห แล้วก็ให้เราลองดูนะคะ <laughs> ให้เราคอนะว่าจะเป็นตัวละครในเกมหรือในชีวิตจริงก็ได้ ถ่ายภาพ screenshot คนที่ท่านอยากจะคอสเพลย์สามารถคอสเพลย์ทั้งในชีวิตจริงและในเกมได้เลย เสร็จแล้วก็ให้เอามาลงในเว็บบอร์ดนะคะ ของรางวัลนะคะ ผู้เข้าร่วมทุกคนนะคะ คุณจะได้รับกล่องเลือกรับของที่น่าสงสัย แล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิตแบบที่สามนะคะ แล้วก็ราชาแห่งการคอสเพลย์สุด create ก็คือใครเป็น เอ่อ เอ่อ ใครได้รับเลือกห้าคนนะคะ ได้รับของรางวัลเป็นกล่องสลับชุดแบบที่หนึ่งไปเลยนะคะ จำนวนห้าคนเด้อ ไหนดูซิ แต่ว่า อืม โดซาอากาเดสไอยังไม่มีเลยฮัลโหล โดซาอากาเดสไอฉันยังไม่มีเลย จะทำไหมเนี่ย หรือเขาไม่ทำแล้วอ่ะ มันสุดอยู่ที่แค่แบบบูซากับเมกูเอง ยังคงรออยู่นะคะ อันนี้คือกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ อยากรู้ว่ากล่องสลับชุดหน้าตาเป็นยังไง โอเคสำหรับวันนี้นะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย